ในปี 2026 แล้วก็ปีต่อๆไปเนี่ยนะครับ โลกของธุรกิจกำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกโฉมหน้าเลยทีเดียว โดยมีเรื่องของ ESG นี่แหละครับเป็นตัวกำหนดทิศทางสำคัญ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเน้นๆเลยว่า 8 เทรนด์หลักๆ ที่กำลังจะกลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่ทุกองค์กรต้องเจอ มันมีอะไรบ้าง
คือถ้าเราลองมองภาพรวมของโลกตอนนี้กันนะครับ จะเห็นเลยว่าบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความตึงเครียดอยู่ทั่วทุกมุมโลกจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองที่ไม่แน่นอน กฎระเบียบที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา ทั้งในยุโรป สหรัฐอเมริกา หรือในเอเชียบ้านเราเอง ซึ่งความปั่นป่วนทั้งหมดนี้แหละครับ มันทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้เลยว่า เอ๊ะ แล้วทิศทางของความยั่งยืนหรือ ESG เนี่ย มันกำลังจะเดินไปทางไหนกันแน่
แต่รู้ไหมครับว่าจุดที่มันน่าสนใจมากๆ มันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือถึงแม้ว่าโลกจะดูเหมือนมีความเห็นต่างกันอยู่บ้างนะ แต่ในภาพใหญ่จริง ๆ แล้วเนี่ย ทั้งนักลงทุนสถาบัน ทั้งหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเลย เขาไม่ได้ผ่อนเครื่องลงเลยแม้แต่น้อยเลยครับ กลับกันเลย คือเขายิ่งเหยียบคันเร่ง เพิ่มแรงกดดันให้ภาคธุรกิจต้องโชว์ผลงานด้านความยั่งยืนให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นไปอีก เอาละครับ เพื่อให้เราเห็นภาพทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นนะ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวผ่าน 4 ประเด็นหลักๆ ด้วยกันครับ เริ่มจากมาตรฐานใหม่ของ ESG มันเปลี่ยนไปยังไงทำไมข้อมูลถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็ไปดูกันว่าขอบเขตของมันกว้างขึ้นกว่าแค่เรื่องคาร์บอนยังไงบ้าง และสุดท้ายเลยครับ กลยุทธ์แบบไหนที่จะเป็นทางรอดของธุรกิจในยุคนี้ครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยนะครับ ถ้าเมื่อก่อนเราอาจจะมองว่า ESG เนี่ยเป็นเรื่องของบริษัทใหญ่ๆ บริษัทมหาชนเท่านั้นแหละ แต่ต้องบอกเลยว่าภาพนั้นมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแรงกดดันและความคาดหวังทั้งหมดมันกำลังถูกส่งต่อไปตลอดทาง supply chain เลย ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมุติว่าเราเป็น SME ที่ส่งของให้กับบริษัทข้ามชาติใหญ่ ๆ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่การกรอกเอกสาร หรือตอบแบบสอบถามเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะ แต่มันคือการที่เราต้องมีหลักฐานที่จับต้องได้ พิสูจน์ได้จริง ๆ ว่ากระบวนการของเราเนี่ยมันยั่งยืนตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย ใครที่ทำตรงนี้ไม่ได้ ก็อาจจะหลุดออกจากเกมธุรกิจนี้ไปเลยก็ได้ครับ และตัวเลขที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับคือสิ่งที่สะท้อนความท้าทายที่ว่าได้ดีที่สุดเลย ใช่เลยครับ 72%นี่คือจำนวนของ SME ที่เอาเข้าจริงแล้ว ยังไม่มีแผนลดคาร์บอนที่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำตัวเลขจากรายงานของ EcoVadis เนี่ยนะครับ มันเหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นช่องว่างที่มันใหญ่มากๆเลย ระหว่างสิ่งที่โลกคาดหวัง กับความพร้อมที่ธุรกิจมีอยู่จริง ซึ่งมันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยนะครับว่าเฮ้ยมีธุรกิจอีกเยอะมากเลยนะที่ต้องรีบปรับตัวแบบด่วนจีเลย ไปต่อกันที่ประเด็นที่ 2 กันเลยครับ พอความคาดหวังมันสูงขึ้น การตรวจสอบมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่กลายมาเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดในโลก ESG ยุคใหม่ก็คือข้อมูลครับ ข้อมูลที่มันต้องโปร่งใสแล้วก็เชื่อถือได้จริง ๆ แล้วพอเราพูดถึงเรื่องข้อมูล เราก็หนีไม่พ้นคำนี้ไปได้เลยครับ Green Washing หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าการฟอกเขียว พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ การอ้างว่ารักโลก แต่ทำไม่จริง หรือทำเกินจริงไปมาก ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ มันกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกกำลังจับตามอง แล้วก็พร้อมที่จะลงดาบอย่างจริงจังมากๆ คำถามคือ แล้วเราจะสู้กับการฟอกเขียวได้ยังไง คำตอบที่น่าสนใจมากๆ ก็คือการทำงานร่วมกันของ 3 เทรนด์นี้เลยครับ เริ่มจากการใช้ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ESG ที่มันมีอยู่มหาศาลแล้วก็ซับซ้อนมากๆ จากนั้นเนี่ยข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดจะต้องผ่านการตรวจสอบรับรองโดยหน่วยงานภายนอกหรือ Third Party เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้แหละครับ คือกรอบป้องกันการฟอกเขียวที่ดีที่สุดเลย ประเด็นนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของเงินทุนแบบโดยตรงเลย เพราะว่าข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้เนี่ย มันกลายเป็นเหมือนใบเบิกทางสำคัญ ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อความยั่งยืน ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลแล้วก็กำลังรอธุรกิจที่พร้อมจริง ๆ อยู่ครับ เอาละครับมาถึงประเด็นที่ 3 กันแล้ว ซึ่งจะพาเราไปให้ไกลกว่าแค่เรื่องการปล่อยคาร์บอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกรอบความคิดของ ESG มันได้ขยายสเกลออกมากว้างขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยครับ ทั้งในมิติของสิ่งแวดล้อมหรือ E และมิติของสังคมหรือ S
คือตอนนี้ตัว E เนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องโลกร้อนอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันยังรวมไปถึงเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศทั้งหมดด้วย กรอบการทำงานใหม่ๆอย่าง TNFD เนี่ยกำลังผลักดันให้ธุรกิจต้องหันมาประเมิน แล้วก็เปิดเผยให้ได้ว่าการดำเนินงานของตัวเองเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อธรรมชาติยังไงบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นมิติที่ซับซ้อนแล้วก็ท้าทายขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ
แล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ นะ แต่มันกำลังจะกลายเป็นกฎหมายที่จับต้องได้จริง ๆ ลองดูไทม์ไลน์นี้สิครับ โอ้โห คลื่นของกฎระเบียบใหม่ๆ เนี่ยกำลังจ่อคิวรออยู่เพียบเลย ตั้งแต่ระดับโลกไปจนถึงระดับภูมิภาค ซึ่งทุกข้อเนี่ยล้วนบีบให้ธุรกิจต้องปรับตัวสถานเดียวเท่านั้นครับ และเมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขนาดนี้ เราจะลืมมิติของคน หรือตัว S ไปไม่ได้เลยครับ แนวคิดเรื่องการเปลี่ยนผ่านที่เป็นธรรม หรือ just transition เนี่ยกำลังถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ มันหมายความว่าการมุ่งหน้าสู่เศรษฐกิจสีเขียว จะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จะต้องมีแผนรองรับแรงงาน มีการพัฒนาทักษะใหม่ๆ แล้วก็ต้องดูแลชุมชนที่ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงด้วยครับ
แล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่งเป็นส่วนที่จะรวบตึงทุกอย่างเข้าด้วยกัน คือพอเราเห็นภาพทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย เราจะเข้าใจได้ทันทีเลยว่าบทบาทของ ESG มันได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปแล้ว และกลายเป็นเรื่องของอยู่รอดของธุรกิจโดยตรงเลยครับ
ใครที่ยังคิดว่า ESG เป็นแค่ภาระในการทำรายงานสวยๆ ส่งท้ายปี ต้องบอกว่าความคิดนั้นใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ และมันก็ไม่ใช่แค่การทำตามกฎระเบียบ แค่เพื่อไม่ให้โดนปรับเท่านั้น
แต่มันได้กลายเป็นแกนหลัก เป็นหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า business resilience หรือก็คือความสามารถในการปรับตัวและฟื้นตัวจากวิกฤต เพื่อให้ธุรกิจสามารถยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางความเสี่ยงในระยะยาว ที่มันคาดเดาได้ยากขึ้นทุกวันครับ
แล้วการสร้างความยืดหยุ่นที่ว่าเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง นี่คือแนวทางที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่การประเมินความเสี่ยงจากสภาพอากาศอย่างจริงจัง การทำ stress test เพื่อดูว่าธุรกิจเราทนได้แค่ไหน การนำความเสี่ยงเหล่านี้เข้าไปอยู่ในการวางแผนการเงิน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องสื่อสารทั้งแผนการลดผลกระทบ และแผนการปรับตัวไปพร้อม ๆ กันครับ และท้ายที่สุดนะครับ เทรนด์ทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้น มันกำลังวิ่งมาบรรจบกันที่คำถามสำคัญแค่ข้อเดียว คำถามที่ทุกธุรกิจไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ต้องหันมาถามตัวเองอย่างจริงจังแล้วว่า องค์กรของเราพร้อมแค่ไหน ที่จะรับมือกับโลกและความคาดหวังที่กำลังจะมาถึงในปี 2026 และปีต่อๆไป คำถามก็คือ พร้อมแล้วหรือยัง